จ็อกกี้ จ็อกกี้ทำอะไรกิน เฮ็ดให้กินนำกันแล้วนะ ได้อะไรกินพักเที่ยงนะ โอ้ย นายปกติ
ต้มไก่ล้วนๆ มานี่
ต้มไก่แม่น้องเก้า
อันนี้ยังตำต่างหาก ยังถามพริกแดง พริกแดงบ่มีต่างหาก
ไก่ต้ม ต้มไก่นะคะ ต้มไก่ใส่โออิชิ ใส่บ่ล่ะ <laughs> พอใหญ่ต้นกะเทียวแต่ซ้อมใด โอ้ย บ่ได้ตัดแล้ว ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ ต้มไก่ใส่โออิชิ เครื่อง มาพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเที่ยง มากินข้าว กินข้าว ต้มไก่ ต้มไก่ กินไปแล้วยกหนึ่งนะคะ นี่ยกใหม่ สองกลุ่ม วันนี้บ่าวอาจมาจากพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอย ของเพิ่นน่ะแบบว่าบ้านเพิ่นน่ะฝนตกมื้อเช้านี่ โอ้ย ข้าวซอยมันคือแกง
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกพี่น้องเอ้ย
บ่เกี่ยวจังได๋ ข้าวตัดจะแซ่บ อู้ย ยังคือแมงวันหลายแท้บ่
แมงวันหลายช่วงนี้ หน้านี่ฮะ ขนาดนี้บ่หนาแมงวันหลาย
ร้อยเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังลูก สบายดีเด้อน้องปองปา
ต้มใส่หยังคือหวาน
จ้า
ข้าวแต่ว่าเฮ้ย
พี่น้อง เป็นถือข้าว
มันติดเป็นนิสัยแล้วไง
แล้วเจียวนะ
นะ
โอ้ย กินยา เฮ็ดหยังกินนะ
เบิ่ง
เบิ่งให้ปานนี้มาตี
ตีพี่น้องเบิ่งก่อนนะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เขาสิเอาโทษเอาเบียดกันเบิ่ง เอาเบียดเอาไปน้ำด้วย เอาไป มากินข้าวนี่ ผ้าห่มโตๆ เบิ่ง
มากินข้าว กินข้าว
แซ่บเลย ปลาแดกเนาะใส่ มันหวานนะแดกอะ
มัน
ต้มใส่หยังคือมาหวานแท้
มันอยู่ไกลกัน
ไก่ลาดหักมันโตใหญ่นี่
ก็คือเป็นเนื้อไก่กัน
น้ำใส่น้ำหนึ่ง อันนี้เจียว เจียวตับ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
ตัดข้าวกระเทียมแต่แปลงแต่ได้ยังมันก็ได้ให้เดียว มันก็ตัดข้าวได้ให้เดียว
กระแปงเนาะ ตัดกระแปง
เจ๊ศรีเอารถเกี่ยวลงเลยอยู่นะ ไร่ละ 700-800
เขาบ่ได้คิดเป็นไร่ค่ะ ทั้งที่กระสอบละ 65 บาท
แม่นบ่
เจ้าก็สิมีข้าวให้เขาได้จักสอบ
ไร่หนึ่งมันส่ำใด
ไร่หนึ่งมันก็สิ
เขายังคิดบ่เป็นนะว่าไร่หนึ่งมันเขาว่าจังได๋ไร่หนึ่ง
เขาเป็นแต่เฮกตาร์
40 คูณ 40 บาท ไร่หนึ่ง
คนออกมาอีหยังเดี๋ยวนี้นะ เขาจะอยู่ไหนไปบ่มันกว่าแล้วไป
ยังก็ต้องบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้ว่าเป็น เงินเลยทุกคนนะ
บ่ได้ว่าเป็นไร่เนาะ
นี่คำเดินนี่บ่ ไร่หนึ่ง ไร่บ่ คิดบ่เป็นที่ใดว่าอยู่
40 คูณ 40 แต่ว่าเนาะ ไร่หนึ่ง
เอาหน้าเขาจะไร่
บ่จัก
มันบ่อันนะ
เฮาบ่ได้คิดเป็นไร่ คนลาวเฮาน่ะว่าเป็นเฮกตาร์
ทางเฮามีแต่ว่าเฮกตาร์
อย่าดื้อเด้อ
มันต่างกันตรงไหนเฮกตาร์กับไร่
เฮกตาร์หนึ่งมันมีจักไร่เฮ้ย
เฮกตาร์หนึ่งบ่ บ่แม่นสี่บ่ บ่ฮู้พี่น้อง เอาง่ายๆเลยบ่ฮู้จ้า
แต่เบิ่งในใบตาดินก็ยังบ่เข้าใจ
บอกมาหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่นบ่พี่น้อง 40 คูณ 40 คือไร่หนึ่งบ่ 1 ไร่ เพราะว่านาสองไฮ่ตอนไปเฮ็ดในอำนาจนะคะ 15 ไร่ อ้อยพี่น้อง
บ่แม่นแล้ว ขี้ดื้อหลาย
คืออยู่ได้ลิโอ
เอาไม่ก็บอก
เป็นก้อนเป็นก้อนเด้อเอ้ย
ก็นั่นแหละ ฝนมาแล้วฝนเป็นหยัง
ฝนมันก็แหลกมาก
ใช่ว่ามันสิเล่า ทั้งบ้านข่อยมันยังตก
มื้อเช้าถึงกับทั้งบ้านเขาก็ตกพี่น้องจ๋า มัดข้าวกันแล้วบ่ทัน
แม่บอกว่าทั้งฝนฝนตกแห้งอยู่วันนี้ เขาบอกทางนี้ตกแห้งอยู่นะ
เมื่อยเนาะ น้ำฝนนี่กับแต่ละปีอะ
ฝนมันคือสิมาดีช่วงนี้เนาะ
มันมาดีช่วงเกี่ยวข้าว
ช่วงหน้าฝน
อันที่จริงมันก็เบิดแล้วได้เนาะ ฝนเนาะ เบิดแล้วได้ ถ้าวิดช่วงเฮือมานี่คือแบบหมดเลย
อายุมันก็ยังอยู่จ้ะ
ลูกนั่นลูกนี่
มีชื่ออยู่บ่พายุมารอบนี้
อยู่นี่ตี
ตีนะบ่
นี่ตีมันมายัง เขาไม่เอาฟังนั่นสมบัติแม่กับปีนพรขาวไปยัก
เฮ้ย บ่ต้องเลย ข้าวมื้ออื่นมันสินำอยู่
เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับมื้ออำมาลา
ผมแล้วมันก็
โอ้ มีแต่
มื้อนี้เกี่ยวของเจ๊แหล่นะวะ
ก็เหลือแต่ข้าวนั่นเนาะ เหลือแต่ข้าวเจ้าเนาะ
แล้วนี่นะ
เจ๊แหล่ก็ทำไปทีหลัง
เพิ่นก็สิฉลองแล้วบัดนี้ ขาไก่เพิ่นออกมา
ไก่ดำ ไก่ข้าวดำ
ไก่ดำนั่นมันเป็นยาแหละ คนจีนมักมักไก่ดำ
เจ้าคือบ่กิน
เฒ่าแก่เก่าเฮา
เจ้าคือบ่กิน
สั่งมาแบบว่ามื้อ สั่งมาแบบแต่ละอาทิตย์น่ะ บ่ฮู้ว่าจักโตไก่น่ะ มาแล้วว่าเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้เฮาไปคั่วเนาะ ไปแบบไปล้างไปลวก มีแต่ไก่ดำอ่อยต่อย ดำ เอามาตุ๋นกิน
อื้อหือ พี่น้องว่าเจ็บเส้น เมื่อคืนนี่คือว่าประเทศระบาดแฮงปานใด ย่านบ่ม่อมได้ไปฉีดยาเข็มละ 2,000 คือเขาเด้พี่น้องเอ้ย อยู่อุบลพุ้น
อยู่ลาวบ่มีบ่
โอ้ย แล้วมันก็ฉีดยาตายให้แหละ
มีแต่ยาพารา ฉีดแล้วก็เซา
เบิด คันมันมี
แล้วก็เป็นอีก
คันมันมีเขาก็คือสิบ่ดันด้นไปฮอดประเทศไทยดอก อันนี้เพิ่นว่าเจ็บในไสละฉีดในหั่น แต่ว่าหมู่น่ะมันก็เซา
อันนี้นะเห็นแต่หมู่ อัน
ยังมีแต่คนเจ็บเส้นเจ็บเอ็นพี่น้อง
เป็นทับประสาทบ่หรืออิหยังนี่แหละ ตีบานแล้ว แต่ทางเข็มนี่สวรรค์นี่แหละก็เซา ทางเดือนหนึ่งพุ้นได้
แต่อันตรายได้ ปล่อยไว้เถอะ อันตรายได้ ถ้าเป็นคนไทย
ถ้ามันเฮิงได้ผ่าไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนะ
หมอน่ะก็คันเว้าท่วงแบบนี้นะแม่นแม่น ระวังเส้นเอ็น เนี่ย สิดื้อเว้ย
คนหยังเลยคุณแต่โต
ไก่ว่ามันไก่พันธุ์
อะไรนะวะ
หวานเนาะ
มันต้มใส่หยังจังหวะ
เราใส่น้ำตาล
ประมาณนั้นตัวนี้บ่
นี่บ่ ว่าน้ำตุลี โอ้ย เฮ้ยเนาะ เฮ้ย อิหยัง คนมันจะมาดื้อค่ะ บ่เคยอยู่นิ่ง
ร้านข่อยค้านแล้วบ่ได้อยู่หม่องเก่าเดี๋ยวนี้ หัวรั่วที่กั้นนั้นบ่ได้บ่อยู่ละว่ามันจับมันก็ลุกขึ้น
ครับ
มันก็ขวมเลยแล้วเนาะมันบ่ได้แข็งแบบนี้นั่นมันเป็นนั่นดีละ
เบาๆบ่
เบาๆหนึ่งนั่น อยู่บ่ได้ละรั่วร้านข่อยค้าน ถ้ามานอนมันก็หยิบมันก็หมุนแบบว่า
360
เออ 360 องศามันหมุนมันดึง ถ้าว่าไปนั่งในสาดมันก็แกะสาดมือหน่อยๆมันน่ะมันเฮ็ด <laughs> หมุน
สาดนั่น
สาดอีแม่
นม
แต่นมนะบอก
สาดอย่างนี้แหละมันเอามือมันสอดเข้ามาในหูเฮ็ดแก๊ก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 หมุนเบิด
มันจะอยากไปแล้วเนาะ
มันจะอยากไป
โอ้ยย่างได้นี่แห้ง
ไหลคุกกันสนั่นเลย โอ้ย
มันคือแหวน มันคือแหวนค่ะ
ใส่อะไร
ในปากมันจะอยากกินสด
มันคือผ้าแช่แช่ท้องแช่เมียไปแล้ว
ถ้าได้กินสมมีแห้งรถไฟว่า
เขา
ก็มีขอบคุณดี
เอาบ่สมนะ สมบักเลือกลื่นจะตุ้ยไปแล้วมันสมนะ
ซ้ำมันหวานเหมือนเลย พี่น้องไปแล้วตอนทำแรงๆสิลงไปเกี่ยว ให้หน่อยให้เน็ตแค่นั้นแหละ ตามไทยเชื่อม
เกี่ยวเขาดำเอ้ยเกี่ยวเขาว่า
เขาว่านโอ้โหที่งอเนี่ยเขาว่านเลย
เขาว่าน
เขาว่านกระล้มบ่
มันล่มจะได้หกโมงแล้ว
มันหนาบัดนี้มันหนาละบัดนี้ต้นมันกับบ่ทอกันน่ะนะจักสิตัดจังได๋
โอ้ยก็เกี่ยวไปรู้เลยโอ้ยจอบนั่นดิเฮ็ดอยู่ดีๆดูเอาขึ้นที่ขึ้นโค้งมันอยู่เล่นเมื่อยแล้วก็มาคนนี้จะมาอันนั้นแท้จะมักนนเล่นแล้วเพราะนั้นสิเก็บไว้ได้คันข่อยเบื่อแล้วข่อยก็มา อันนี้ก็แกะแงะและหาแล้วนี่แทนที่สิแพงไว้ของเหรียญนะ
ตัวแทนเพิ่น ตัวแทน
ขนาดตัวแทนได้ตีมันพอแม่มันก็บ่อยู่ตีแล้วนี่ผมน่ะเซยขึ้นแน่เซยขึ้นมามาสิหนีบเอากีบหนีบให้นี่มาหนีบกีบพร้อมหนาเนี่ย อันเม็ดสีแดงน่ะ บวงอยู่ นี่ ห้าวมัน จับดงกระพัก มองลิ้น
กินยังคือมา เออ ใช่ คือมากินแท้
ค่ะ
โอเคพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเลย
โอ้ย เจ็บเส้นละบ้านเมืองเอ้ย ไปตามคลิปหน้าทั้งช่องบ่าวอาจแล้วกันจ้าทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตอกยังบ่ลงมาเลย ยังมาบ่ทันฮอด ยังเดินทางอยู่ มื้อนี้แล้วสิลงมานั่น แต่ว่าผู้บายบาย ตอกขายดีพี่น้องเลย บายบายกับจักบายยังนะ หลายบาย ตามคลิปหน้าพี่น้อง วันนี้บ่าวอาจก็มาเล่น ว่าจะลงไปเกี่ยวเกาะเขาจักเล็กจักหน่อย พอได้เยอะ
จ้า แต่เกี่ยวข้าวฟังฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เกี่ยว เกี่ยวไปฟัง
เด้อ ตกแหละ สองมื้อซ้อน สิมาหาตกอีกอยู่บ่
พอแล้วเนาะ เออ คงได้ในหนทางนะ ฝนตก
บ่มีทางสิไปไกล
เมื่อย เมื่อยน้ำหนทาง